ใบของต้นไทรใบแก้วครับ แล้วก็ ไทรเกาหลี ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นข้อมูลว่าต้นไทรใบแก้วกับไทรเกาหลีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับผม แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่คือใบของไทรใบแก้วครับ จะมีลักษณะเรียวๆปลายแหลมๆครับ แล้วก็จับดูนี่จะบางครับ ต้นไทรเกาหลีเนี่ยมันจะ ไม่เรียวเท่านะครับ แล้วก็ใบนี่หนากว่าเยอะเลยครับ จุดสังเกตข้อที่ 2 ก็คือต้นไทรเกาหลีเนี่ยจะมี ตรงโคนต้นตรงลำต้นเนี่ยจะมีรากอากาศโผล่ออกมาเยอะ ส่วนต้นของ ไทรใบแก้วนะครับ จะไม่ค่อยมีครับ ไทรเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยมีคนเอาไปทำแต่ว่าไทรใบแก้วนี่มีคนเอาไปทำเยอะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะภาพนิ่ง แล้วก็ ทำคลิปสั้นให้ดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างระหว่างไทรเกาหลีครับนี่ไทรเกาหลี กับไทรใบแก้วครับผม